เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ แท่นตีเหล็กใหม่ดิ ร้อนละร้อนละเออดีดี แท่นตีเหล็กแท่นตีเหล็กฮัลโหล
หนึ่ง
เฮ้ยมันกระตุก ไม่ใช่กระตุกดิ มันอะไรวะเนี่ย
ก็จะได้
ไม่ อ้าวกดผิดอีก มัฟคือของออยเป็นเลขเลยใช่ป่ะ
ได้
งั้นเดี๋ยวเราจะ นั่นใหม่แล้วกันนะ
3 6 6 6 6 2
เดี๋ยวเดินย้อนไปค่อยๆทีละอันข้างบนไม่มีเลี้ยวซ้ายก็ ชักกระตุกอะไรก็ไม่รู้
ลอง ต้องมีมันจะเป็นจริงๆอ่ะสักคนอ่านออกคนหนึ่งอ่านไม่ออกเนี่ย
แล้วของออนมันเป็นตัวเลขเลยใช่ไหม
แรกเฉยๆเลย
เลขสีอะไร
ไม่มีแรนดอมสีขาวเป็นฟอนต์ปกติเลย
เหรอ
เออ
จะแพ็กอะไรวะเนี่ย
อ้าวเกอร์หาย กดปุ๊บเกอร์ไป
เป็น texture pack หรือว่าเกมเราดับเหรอ
เปล่า เรากดย้ายแมป
อ้าว
เลยไม่รู้เกอร์ติดมาด้วย
เออเรามาติด โอเคเราก็ลองไป texture pack ดูแล้วมันก็ยัง แมวอยู่ดีอะ แค่สวยขึ้นแค่นั้นเอง โอเคงั้นเดี๋ยวอันแรกปึ๊บ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยว่ะ เลข3เพื่อลองออกเข้าใหม่ปะล่ะ
<laughs>
6 6
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อ๋อขอถามหน่อยดิ ว่า
ว่า
อะไรวะ เกาหัวแป๊บ เริ่มหิวแล้วอะจะพูดอะไรวะ เออ ขอออนเป็นตัวเลขเลยใช่ไหม
ใช่
พอดีเมื่อกี้มันเป็น ตัวบ้าๆบอๆอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเหมือนแบบเอาเมาส์ไปจิ้มแล้วมันจะมีคำใบ้ของออยมีคำใบ้ป่ะ
จิ้มแล้วใบเหรอ
เอาเมาส์ไปวางไว้อะที่ตัวเลขอะ
เออมี
มีไหม มีป่ะ โอ้ฮัลโหล งั้นเดี๋ยวเริ่มจากไอ้สวิตช์เนี่ยที่เหยียบเนี่ยอันแรกอะของออยเอาเมาส์มันจะมีตัวเลขใช่ไหมออยเอาเมาส์ไปวางเดี๋ยวมันมีอะไรป่ะ
STYL อ่ะเกอร์จด
ใช่ใช่
แป๊บ กระดาษปะ กระดาษ
Notepad อะ Notepad อะ
เอามันเป็นเลขเติมวิเกียรติกระดาษทดเยอะแยะ
ไม่มันอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันขีดขีด S ใช่ป่ะ
ใช่
ขีด S ขีด
เจอกระดาษละโอเค
รู้แล้ว
ก็จะเป็น
แล้วมันคือตัวอะไรอะ <laughs> อันดับแรกอะ
ลองดูก่อนขีด
one ไม่ใช่ two ไม่ใช่ three ไม่ใช่ four ไม่ใช่ six มันก็ไม่ใช่
ขีด x ถ้าให้เราเดานะเราก็เติมคำว่ะ ก็ไปเหยียบอันต่อไปสิ
แล้ว โอเคงั้นเดี๋ยว S ใช่ไหมแล้วขีดขีดแล้วก็ T อ่ะ ขีดขีดขีด T ขีดขีดขีด T
ก็ลองเหยียบอันต่อไปก็อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังขีดขีด T
เหยียบแบบ
ขีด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  ขีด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  Y
เก็บก่อนหรือว่าขึ้นก่อน
ขีดขีด เว้นวรรคขีดขีด I A L 333เอ้ยตึบตึบตึบ แล้วก็มี S มีตัว C โอเคเออออยค่อยๆนั่นไป หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม ชิปอะไรวะเนี้ย เออ one two three four ออยกดให้หมดทุกตัวเลยดีกว่า
ให้กดทีละตัวสิใจเย็น
อ่าฮะ แล้วเดี๋ยวโอเคเอามาเรียงคำเดี๋ยวเราเรียงให้แล้วกัน S
อ่า
S C S C S C B S C B มันขาดอันแรกไปเนาะ
ใช่มันขาดเยอะอยู่อะเนี่ย
เอ้ยอ้อย
ว่า
ใต้ลาวา คลิกขวาแล้วมันมีที่ตัดขนแกะ
ไหน ไหนใต้ละวาไหน
นี่ไงที่ใต้ลาวา มีที่ตัดขนแกะ ตรงที่ออยชอบล่วงลงไปอ่ะนี่ไงหลักแรกขึ้นมาแล้วอ่ะ E เนี่ย ESC เนี่ยมันเนี่ยคลิกขวาด้านล่างคลิกขวาด้านล่างเลยเออ ไม่รู้อะแต่มันเนี่ยมันรวมได้แล้วเนี่ยคำแรกก็คือคำว่า escape แล้วก็ M
เออ
ทิ้งทำไมเล่า แล้วก็ M
อ๋อหยิบไม่ได้
แล้วก็ M M U L M U L M U L
P I P L A
M
Y E R C
M U L T
O
I
E S C Multi Player Color ต้องการไอสังคม
P L A Y E R P L A Y E R
มันก็จะหลุดเป็น ESC แหละ มันติ
แล้วก็ C O L O R S เหรอ ใช่ป่ะ Color
ใช่
Escape Multiplayer Color
นั่นแหละมันคืออะไรวะ
อ้อย
ฮะ
บรรลุแล้ว หรือเปล่าวะ กดปุ่ม กดปุ่มไปที่แมป แล้วก็ลงมาข้างล่าง respawn แม่งมาที่นี่อ่ะ ลงลาวา ลงลาวาฆ่าตัวตาย
ใช่
ลงลาวาฆ่าตัวตายเสร็จลงมาข้างล่างนี้ และนี่มีที่ตัดขนแกะก็ตัดไป นี่ไง
เฮ
สีแดง
้
แล้วมันหายไปแล้ว นี่ไง นี่มันคืออะไร
นี่มันศาสดา
เฮ้ย กดปุ่มสีแดงอ๋อกดปุ่มสีแดง
เอาไม่กด
หนึ่ง
ตัวทอง
สองสามมันกดก่อนเราอีก แม่งกดก่อนตรูอีก พอกดแล้วผนังมันก็เปลี่ยนอ่ะ
ไหน
เนี่
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ยมันเหมือนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยว่ามันต้องอยู่มุมไหนอ่ะ เห็นป่ะ เนี่ยดูเนี่ยดูดิมันจะมีมุมหนึ่งอ่ะ
โอ้ what อ๋อ แล้วก็ด่านเมื่อกี้ทำอะไรได้
อันไหนนะ
ด่านเมื่อกี้
เอาจริงๆไหม ออยเอาจริงๆไหมหลอกไฟล์
เอา ไม่น่าจะหลอกนะ
เหรอ
เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันหรือหลอกจริงก็ไม่รู้ ถ้าหลอกจริงนี่กูก็ควาย
<laughs>
เออเจ็บมันหนัก
ก็ไม่ เออ
ทางไปต่อตรงเนี้ยไปไม่ได้
ถ้าเดินย้อนไป ถ้าเรากดปุ่มสีแดงครั้งหนึ่งอ่ะปึ๊กอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อยกลับมากลับมากลับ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  กลับกลับกลับพอกดปึ๊กอ่ะตรงเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เรายืนอ่ะพอกดปุ่มแล้วตรงนี้มีเอฟเฟกต์อ่ะลองกดดูดิ หรือว่าเมื่อกี้ไม่รู้อะเราเห็นอ่ะหรือว่ามัน หรือว่าเอฟเฟกต์ออยกระแทกที่สูงวะ ไม่รู้ดิ งั้น ลองเดินดูแล้วกัน
มี
มีป่ะ
พลุอยู่อันตัวหนึ่ง
เออ อ่ะเดี๋ยวพอกดครั้งหนึ่งอ่ะเราลองวิ่งดูแล้วกัน ฮึบ เพื่ออะไรไปงั้นเราลองเดินตรงดูดิ มันมี อ๋อมาข้างหน้ามานี่ด้านหลัง
ไปหนึ่งขอดูเอฟเฟกต์
มาด้าน อ่ะดูด้วย มันคงแบบนี้มันคงจะไม่แบบ ฮารุฮาราขนาดว่าไอ้ที่เราเห็นข้างหน้านี้เป็น QR code ใช่ไหม
ฮะ QR เลยเหรอ
หรูไปไหม
ไม่น่าจะใช่นะ QR code ต้องมัน
สีขาวดำ อ่ะเดินตรงไป
ไม่ใช่ขาวดำก็ได้แต่มันต้องเป็นจุดๆไม่ใช่เหรอ
ตัดกันเออเฮ้ย
มันไม่มีอะไรเลยแถวนี้
สีเขียว แล้วนี่มีไมโครชิปอะไรอยู่ไม่รู้
แป๊บนึงนะ โอชิป U O ไม่ใช่ตัวอักษรนี่หว่า หรือใช่
โอ้
มีโอโลด้วย แผ่นที่สี่ เกอร์ดูแผ่นที่สี่นะฮะเกอร์
อ่ะฮะ
ดูแผ่นที่สี่นะฮะแล้วหมุนภาพไปทางซ้าย90องศานะฮะคุณจะรู้ซึ้งถึงใน
โอเค
สัจธรรมนะฮะ
ชัดยังอ่ะ โอเคไป
ติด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 
กลับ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 
เป็ดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคืออะไรเดินเดินมาเลี้ยวซ้ายเข้าห้องไปเลยเดี๋ยวเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าห้อง
ยัง
ห้องเนี้ย
ห้องไหน
ห้องเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้น้
อุ ย what the
อุ้ยอะไรอะ
what the แมวเหมียว
อะไรอะ HO เฮ้ยเป็นสีเขียว
what the แมวเหมียว
กดเหยียบอีกเหยียบอีกเหยียบอีกมับ
เกยอย่าเหยียบตรงตีเดียวเขียว ไปไม่ได้
มันคืออะไรเอ้ยนี่ไง
อ๋อรู้แล้ว
เนี่ย S0 นะมันก็เขียนว่า only when told อะไรวะเนี่ย the precious stone will work มันมีคำใบ้อยู่
ในศูนย์ไหน
ไม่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 คือถามหน่อยว่าไอ้พอออยเหยียบปุ๊บอะมีข้อความอะไรขึ้นบ้างไหม
ไม่มีแหลกด้วยตอนเนี้ย
ทำไมมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติอะ
แดงแล้ว
ออแป๊บนึงนะ only when told อะไรวะอันเนี่ย the precious stone will work แล้วมันมีเลข8
กด8ทีอ่ะ
หนึ่งอ่ะ สอง สาม ไม่สี่ ห้า
เฮ้ยเมื่อกี้เขียวแล้วเขียวแล้ว
หก อ่ะกดอ่ะ บึ๊บไป แล้วออยกดอีกดิเหยียบด้านนั้นดิ อ่ะถ้าเราเหยียบตรงนี้อีกดิ
เกอร์ห้องนู้นมีห้องหนึ่งอ่ะ ข้างหลังเกอร์อ่ะ
อุ้ย โซน
เกอร์ไปตีทำไม
เอามาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้ มาด้านนี้ให้หมดไม่ใช่มาด้านเราให้หมด
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบถ้าเหมือนแบบต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้มั้ยมันถึงจะได้เนี่ย อ่ะพอกดไปเหยียบอีกครั้งหนึ่ง
ต้องเกอร์เหยียบไปแหละ
อ่ะแล้วออยมา ด้านนี้ เหยียบ
เกอร์เหยียบเกอร์เหยียบแหลกมากเลย
แหลกใช่ไหม
ใช่
คือถ้าเกมมันเกมค้างๆแบบตอนเนี้ย
เฮ้ยค้างแต่ Server แหลก
แหลกเหรอเราไม่แหลกอ่ะ ลองกลับแป๊บ แล้วตรงนี้มีปุ่ม
เปลี่ยนเป็นบักกิจได้ปะ
บักกิตมันไม่รองรับ
เสียใจว่ะ
ไม่แต่เราไม่แหลกอ่ะทำไมออยแหลกอ่ะของเรามันปกติเลยนะ
ร้องไห้ กากมั้ง
เอาแล้วปริศนาอะไรวะเนี่ย ฮือเตะสายใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ อุชุบ อุชุบ
What the heck What does the fuck say
ต้องเล่นกี่คนแบบนี้บังคับสองคนปะ
ไม่รู้
ถ้าบังคับสองคนอ่ะปริศนาก็เยอะอยู่
กระสมแล้วแหละที่มันเป็นภาค3อ่ะ เอือ อ๋อ เออ
เฮ้อ เสียงอะไรก็
ถอนหายใจ
ไม่กี่เสียงอะไรตุ้ม
เฮ้ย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 
เสียงอะไรยังตุ้ม
ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆไอ้ตัวอะไรไม่รู้มันกระโดดมันเปลี่ยนสลับตำแหน่งเองอะ
ตัวไหน
ไอ้ตัวบาร์โค้ดอะ เมื่อกี้ พอมาดูตรงเนี้ยปุ๊บแม่งเปลี่ยนมาด้านเนี้ย
แต่ว่าถึงเวลามันเปลี่ยนเอง พอเมื่อกี้กูกดอยู่มันก็เปลี่ยนเอง S0 เวอร์ Holy when shoot and din compare area เจอขึ้นปะ
ขึ้นขึ้น
แปลสิ ไม่รู้อ่าน
Google ดิ Google เลย
แต่โลกด้านภาษาอังกฤษมากฮะ
Only when THOU
Over
Compilation are near มันต้องมีอะไรอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าไม่รู้ว่า มันถึง ไอ้ที่เหยียบ มันถึงจะทำงานอะไรเงี้ย มันต้องมีบางอย่างอยู่ใกล้อ่ะมันถึงจะทำงาน มันมีอะไรพกติดตัวได้บ้างไหมอ่ะ
8โดยประเด็น
แต่รู้ว่าเนี่ยมันมีเอ้ย เอ้ย เอ้ย
อะไรอย่าง
ตรงนี้มันมีกระดาษ เฉย
ไว้คำตอบไงเก็บไว้
ๆกระดาษเปล่า มันคือกระดาษเปล่า มันทำได้ไง มันคือหินนี่หว่า
เอากระดาษหาย
อ้าวหายเหมือนกัน เฮ้ยแล้วอันนี้มัน
เปิดอยู่สองทางเอง
ทำได้ไงอ่ะ
เกอร์จ๋า
ฮะ
ประตูปิด
ประตู
เปิดละ
ประตูอะไรปิดอะเมื่อกี้อะ
ประตูปิด
มันปิดได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ หรือแมปไม่โหลดก็ไม่รู้
ไปกดปุ่ม เออแล้วออยทำได้ไงอะให้ประตูมันเปิดอ่ะ
เปิดยังไงเปิดอันที่สองเหรอ
ใช่
ไม่รู้เหยียบไปเรื่อยๆ
เหยียบจนได้นะเนี่ย
เกอร์ รีเซิร์ฟรอบนึงดิเริ่มแหลกแล้ว
ออกออยออกเข้าใหม่ดิ ของเรามันปกติเลยนะ
น่าจะเป็นที่เซิร์ฟแหละ
ยังแหลกอยู่อีกเหรอ
มัน delay แล้วอะ delay อย่างอวิ ไม่เป็นไรคุยกันได้อยู่
แปด เราเจอแค่เลขแปดใช่ไหมอ้าวเขียนแปด เพื่ออะไร ไม่ผ่าน
เลข8 Hover ก็ทำอะไรมันขึ้น hover
อืมตรงไหน ก็แค่เดินเข้าไปอะ
เนี่ย มันประตูปิดหมดเลย
ฮะ ประตูไหน
ปิดหมดเลยสองทาง
อ๋ออยู่คนละห้องอ่ะ
นั่นแหละตอนนี้ปิดหมดเลย
อ๋อเห็นชื่อเราปะเนี่ย
เห็นอยู่ที่ นิ่งมาก ประตูหลุดแล้ว
ออยหลุด
โอ้ย ต่อไม่ได้อ่ะเกิด เอาอะไรปอนละ จะว่าเราเหรอ
ไม่รู้ อ้าว ชิปเป๋ง
ต่อแป๊บนึง ตู้ต่อไปคืนนี้ คือยาว ก่อน Server จะล่ม
เฮ้ยได้แล้ว
ใช้ทำอะไรอ่ะ รหัสอะไร
อ้าวโดนขังเลยตรู
รหัสอะไรอ่ะ
มันก็เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เป็น
ไม่รหัสอะไร
มันเป็นไอ้คือตรงนั้นมันจะมีแผนผังอะไรใช่ป่ะมันก็เป็นรูปปิกาจูอ่ะ
เออ รูปปิกาจูทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ มันคือสิ่งที่เราให้ไม่รู้อะก็มันเป็นรูปอันนั้นอ่ะ
ก็ใช่ปิกาจูทำไมอ่ะ ไม่มันมีอะไรมันมีอะไรอยู่ในรูปปิกาจู คือตอนนี้เครื่องเรามัน เปิด Minecraft ไม่ค่อยติดนะ
พัง
เครื่องก็ไม่ lag นะ refresh ได้ปกติ ไปที่ Minecraft อย่างเดียว เกิดอะไรขึ้น
สนแป๊บ
อ้าวโดนขัง
อยู่ไหนอ่ะ <coughs> อ่ะ
เจอแล้ว
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบมันโอเคละ น่ะตน่ะเดินไปสุดมุมอ่ะแล้วก็เลี้ยวขวา มันมีรูป ไอเนี่ยอยู่อ่ะ
ปิกาจู
ใช่
คืออันนี้เลข8
ดูยังไงอ่ะ
อ้าวก็ไม่เอาขี่ข้างๆไงก็เห็นเลข8ป่ะล่ะ
อ่ะฮะแล้วไง หน้าเหมือนนกฮูก
ลองดูแป๊บหนึ่ง อันนี้8
แปด <coughs> มันคืออะไร <coughs> ใครโลช่วยตอบที
เออ
ฮะ
หมุนได้ด้วย
หมุนได้ดิ ขอย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ๋อเดินกลับมา
มียังเกิดอะไรขึ้น มาไปแก้วเหรอ
อุ๊ยโทษตาย
กลับไปไกลเลยเหรอ
อ้าวมาโผล่ไหนวะเนี่ย ใช่ใช่
เอาแล้วไงตัวโพไหนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันที่ปุ่มนั่นก่อนปุ่มสีแดง
ไม่อันนี้อยู่อีกห้องละเดินไปเลยก็ได้
ห้องนี้ใช่ไหมเออห้องเนี้ย โอ้ยลื่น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 
มีปุ่มอะไรปะ หาดูหาดู
หาอยู่หาอยู่หาอยู่ เออ เออ เออ
เออ อืมอืม เออ นะ ก็ไม่รู้สินะ <laughs> เอาไงดี
มันข้างล่างนี่ถือว่าแบบเป็นพื้นสะท้อนใช่ไหม
ประมาณนั้น ถ้าเกี่ยวข้างล่างเหรอ
ข้างล่างมีอะไรจะผิดเอ้ยออยข้างล่างหลอดไฟติดแต่ข้างบนหลอดไฟไม่ติด แบบตามผนังเนี่ย ไม่รู้ที่สองเนี่ยมายืนตรงที่เราอะแล้วก็มองไปด้านนู้นอะ หลอดไฟผนังมันติดอะแต่นี้หลอดไฟมันไม่มี อันนะ
ดูไหมไม่รู้แฮะนี่ ต้องลองดูไปเรื่อยๆไล่ไล่ดูเลย
หรือ ไอ้ตรงเนี้ยมัน อ๋ออยู่นะเดินเดินกลับมา
อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงโดนปลายยา สมมติเดินกลับมาใช่ป่ะ แล้วพอถึงตรงสีแดงตรงนี้ปุ๊บรีบวิ่ง วิ่งมาที่มุมซ้าย ซ้ายของห้องแล้วก็กระโดด มันจะพาเรามาอีกห้องหนึ่ง
ล้ำลึกเกินโอ้ย
อ้าว โดนกระชากกลับมาห้องเดิมอ่ะอ้าวหายไปไหนอ้าวเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง แต่ก็ปริศนาไม่เกี่ยวเลยดิแม่งเดินตามห้องเลยเนี่ย แจ้ง
เฮ้ย
เออ โอเคเดินผิดทาง
อุ๊
เออไม่ใช่แสดงว่าเดิน
โอ้ย ไม่ถูก มันชอบหาเรื่องให้เรางงอ่ะใช่ป่ะ อ่ะ